Ok, lại <laughs> đây.

Hi. มาบ้างไปจะไรางไยไปเลยไปจะไเย้เล่นทางจะไปยแต่ก็ได้ยงโอเคไปเลย อย่าปิดปิดใครก็ได้ใครเต็มก็ได้โถ่ พีดมาสไลเดอร์เลยหนงะ T เหจดูน้องด้วนะลองหัวนะบีโอไมต้องเล่นด้วยลองหัวลองหัวไป

I'm hey,